สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ งานประกวดพระเครื่องครับ ด้วยหลักเทคโนโลยีครับ ทางหลักวิทยาศาสตร์ ที เอส ที ไอ ประเทศไทยครั้งที่ เก้า ครับ วันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม อ่ะ วันนี้อยู่ที่นี่ครับ วันนี้ก็มีคนมาตรวจพระเช็คเยอะนะ ที่สถาบันพระแท้พระสมเด็จโตแห่งประเทศไทยที่อาจารย์อารามนะ อ่า นี่จะเป็นแผงนะครับ รับตรวจเช็คพระ แล้วคนก็เยอะเหมือนกันครับ สถาบันพระแท้พระสมเด็จโต นี่ตรวจ นี่จะเป็นการประกวดพระเครื่องครับ นำหลักวิทยาศาสตร์ฮะ นี่อาจารย์อาราม เริงฤทธิ์ อาจารย์อารามเป็นผู้บริหารงานครับ อาจารย์อารามเริงฤทธิ์ นี่ก็พอรับพระเสร็จก็จะมาตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์ครับ เข้าเครื่อง ถ้าพระถึงยุคก็ประกวดได้ครับ ถ้าถึงยุคก็ประกวดได้ครับแล้วก็จะมีที่น้ำดื่มด้วย มีที่พักผ่อนด้วยนะ โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่อันนี้คุณวรวุฒิ
มีลายหัวใจ
วรวุฒิ
มีลายหัวใจ
อะไรนะ
มีลายหัวใจ
โอ้โห สุดยอด ลายหัวใจ ไม่ได้บอกหวานนิดนึงเนาะ
หวานน้อยครับ
หวานน้อยเหรอ ไม่เป็นไร แค่นี้ก็สดชื่นแล้ว
เติมได้นะ
เติมได้ไหม
เติมได้เติมได้ดิ
หาเติมให้หน่อย ขอหวานเพิ่มอีกหน่อย ขมไป นี่ก็อ่ะ คนก็จะประมาณนี้ครับ คนก็จะมาเยอะนะ นี่ก็จะผ่านการตรวจเช็คตามหลักวิทยาศาสตร์ สวัสดีครับคุณเชษฐ์ <laughs> สวัสดีครับ
ยังครับ
ยังไม่ได้ส่งเลย เดี๋ยวดูก่อนมันจะได้กลับเร็วไง มันรอไม่ได้ไง เออ พอดีเข้ามาทำคลิป อ่า เดินชมดูก่อน เดินชมดูก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ๋อ โอเคเลยทีเนี้ย
หวานเพิ่มหวานให้หน่อย
เออ อ่ะ เราเดินชมก่อนครับ ข้างนอกก็จะมีการให้เช่าบูชาพระด้วย เดี๋ยวมาดูข้างนอกก่อน ไปไปดูพระ ไปดูพระกันไปดูพระกัน เนี่ยหน้าประตูทางเข้าครับ แล้วเขาจะมีพระมาให้ชมด้วยมาส่องด้วย พร้อมบัตรรับรองพระแท้ด้วยครับ
องค์นี้ก็โอเคอยู่ องค์นี้โอเคอยู่แต่องค์นี้สวยกว่า
ใช่
องค์นี้สวยกว่า
นี่อาจารย์นี่ก็เห็นอาจารย์ดูนะ นี่ก็อยู่เฉยๆเนี่ยหมุนเองนี่นี่นี่อาจารย์เห็นนี่
ชมป่ะ ชมองค์ไหนป่ะ นี่พวกใส่คอตลับก็มีครับ นี่มีตลับขายด้วยครับ จะมีพระชุดวังหน้าด้วยเห็นไหมอันนี้จะเป็นพระชุดวังหน้า
เออตามเลยอ่ะพวกเขาอีมาไม่บอกว่าแม่บ้านจะไม่
นี่พระวังหน้าครับ
ถ้ามาเลยก็เอากี่คนก็อีมากี่คน
พระสมเด็จวังหน้า
ตามได้ไหมต้องท่ามก็กันต้องบอกก็กันหน้ารายละเอียด สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า ไม่ได้ไปอ่ะ
ชมไปเรื่อยๆครับ นี่ครั้งหน้านะ
ต้องซื้อเกตเลยลุงบอกเอาลุงบอก นี่เป็นไง นี่ไม่ส่องกล้องนะ
ไม่ต้องส่องกล้อง
บอกเลยองค์นี้แท้
แต่ผมดูว่าแท้ไม่รู้บล็อกไหน
พระเหรียญก็มี
แท้ไม่รู้บล็อกไหนบล็อกไม่ใช่บล็อก
นี่จะเป็นพระเหรียญก็มีครับ
นั่นนี่ครับ
เออไม่รู้บล็อกไหน
คือคุณผมยังงงเนาะ
ผมมีเนื้อเนื้อเนื้อใส่แล้ว
กะเพราไม่กะเพราไก่ก็กะเพราหมูแล้วก็ไข่ต้ม แค่นี้
หากรอบใส่ไม่ได้
งวดนี้คนหนึ่งได้น้อยอ่ะ
ได้ข่าวคนเจ้าพิธีเขายศนาวาเอกเกษตร
อ่ะ สถานที่กว้างครับ
วันนี้ลูกไม่อยู่
ไป เดี๋ยวหาที่ทิ้งก่อนทิ้งตรงไหนดีวะ ฝั่งนู้นมีที่ทิ้งปะ
มี
ไป เดี๋ยวทำคลิปให้ถึงแปดนาทีก่อน เล็กน้อยเปิด
เดี๋ยวผมไปทิ้งให้มา
ฮะ
ผมไปทิ้งให้
ขอบคุณครับ อ้าวไม่ไปนี้เหรอ อ่า นี่ที่ประกวดพระเครื่องครับ ที่ตรวจเช็คทางหลักเทคโนโลยีทางหลักวิทยาศาสตร์นะ แล้วจะมีอีกทีหนึ่งก็ ปีหน้าครับมกราคมกุมภามีนาเดือนมีนาครับ จะมีอีกทีหนึ่ง เดือนมีนาจะมีอีกรอบหนึ่งครับ ใครมีพระก็นำมาประกวดได้เลยครับ นี่เห็นไหมที่โต๊ะครับ ตอนนี้ก็จะรับ เช็คพระด้วยครับแต่ละโต๊ะ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จโตวัดระฆังนี่โต๊ะนี้ พระสมเด็จโตวัดระฆัง ตัวนี้ก็เป็นพระสมเด็จโตวัดระฆังแล้วก็พระคุณพรหม วัดกลางคลองข่อยเออนี่วัดกลางคลองข่อยแล้วพระคุณพรหม ตอนนี้ก็จะเป็น พระสมเด็จโตเหมือนกันครับ
ผมผมยังมีอยู่
ตามป้ายตามป้าย
องค์สององค์เนี่ยต้องมา
อันนี้ก็เป็นพระกุครับ เนื้อดินเนื้อชิน อันนี้จะเป็นพระกุ
เนี่ยเนื้อที่มัน
นี่ก็จะเป็นพระกุ และนี่ก็จะเป็นหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมวัดบางลำโพง มีพระปิดตาอันนี้ก็จะเป็นพระปิดตาครับ ทุก เกจิครับ พระเก่านะ นี่อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะหลวงปู่ทวดครับ หลวงปู่ทวดแล้วอันนี้ก็จะเป็น เหรียญคณาจารย์หลายๆท่าน เห็นไหม แต่ละโต๊ะจะมีหมดครับ นี้ก็จะเป็นพวกเครื่องรางแล้วก็ปู่ทิมก็มีครับ เครื่องรางปู่ทิมก็มีครับ เครื่องรางเนี่ยนะ ใครมีเครื่องรางก็นำมาประกวดได้ครับอันนี้พระกิ่ง เนี่ยพระกิ่ง เนี่ยตามนี้ครับ มีพระเก่าๆพระก่อนปีพศสองพันห้าร้อยไม่ต้องห่วงครับ ฮะ
โอ้ โอ้โห
โอ้โหสุดยอด เนี่ยพระที่ได้ผ่านการตรวจเช็คทางหลักวิทยาศาสตร์สวย งานประกวดพระเครื่องครับ เนี่ยองค์นี้เขาจะขายร้อยล้าน องค์นี้ร้อยล้านนะ นี่โอ้โหเนื้อสวยมากเนี่ยครับ แล้วก็จะมีถ้วยครับ อ้าวครบแปดนาทีแล้ว งั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวค่อย มาดูอีกคลิปใหม่ครับ แล้วแค่นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดี